ให้ตั้งใจดีๆอย่าทำตนเป็นคนอ่อนแอพอนั่งภาวนาเขาแล้กวก็ง,ง่วงทันทีเลยน <_ d ata> เนี่ยเขาเรียกว่าคนอาภัพคนไม่มีวาสนาคนมีบาปมากแล้วเมื่อไห ต่อสู้กับบาปอันนั้นบาปมันก็จะตามไปอยู่งั่นแหละตายไปเขาไปเกิดเป็นงูเหลือมเลยปะเนี่ยงูเหลือมมันชอบนอนน,นอนอยู่อย่างนั้นจนว่ามีสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งผ่านมามันจึงตื่นขึ้นรับเอาสัตว์ตัวนั้นกินเป็นอาหาร ผู้ใดชอบง่วงเงาเ้านอนแก้ไม่ตกเลยนะ่นมันมันจะเป็นไปเป็นกำเนิดงูเหลือมนะพิจารณาให้ดีทุกคนน่ะมันต้องฝึกตนคำว่าฝึกนั่นก็ต้องต่อสู้กับกิเลสจึงเรียกว่าฝึกตน ผู้ใดโน้มไปตามอำนาจของกิเลสผู้นั้นไม่ชื่อว่าฝึกตนการฝึกตนมันต้องต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอันมันมาขัดขวางความเจริญภายในจิตใจของตนนั่นแหละสิ่งใดมาขัดขวางแล้วเราก็ต่อสู้จนได้ชช้ชนะ จนว่าสิ่งนั้นหรือว่าเรื่องนั้นมันระง,งับไปจากจิตใจหรือว่ามันระง,งับไปจากกายเช่นอย่างงว่งงวงความง่วงเหงาหาวนอนอย่างนี้นะเราก็สู้มันจนว่ามันหายไปจากกายจากใจเช่นนี้มันก็จึงจิตใจก็จึงจะสงบลงได้ตั้งมั่นอยู่ได้ จิตใจจึงจะผ่องใสถ้าปล่อยให้ความง่วงครอบงำแล้วจิตใจก็ไม่ผ่องใสเลยเพราะฉะนั้นน่ะพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสภาสิตธิ์ไว้ว่า <c oughs> ดันโตเศษโทมนุษย์เซสุ ในหมู่มนุษย์ผู้ฝึกตนนั่นแหละเป็นผู้ประเสริฐถ้าเช่นนั้นก็แสดงว่าผู้ใดไม่ฝึกตนผู้นั้นก็ชื่อว่าจะเป็นผู้ประเสริฐไม่ได้ผู้ประเสริฐในโลกนี้หมายเอาบุคคลผู้ละความชั่วออกจากตัวได้ แล้วก็เป็นผู้ทําความดีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในตนจนปรากฏแก่ชนทั้งหลายคนทั้งหลายจนมองเห็นว่าคนผู้นี้เป็นคนดีเป็นผู้มีปัญญาสูงเป็นผู้ระกความชั่วได้หมดทําแต่ความดี ท่านผู้นี้เป็นผู้ละอาสวะกิเลสได้ด้วยความภาคเพียรพยายามของตนไม่ท้อไม่ถอยจึงสามารถละอาสวักิเลสได้คำว่าเป็นผู้ประเสริฐนั่นหมายเอาผู้ละกิเลสได้นี่แหละพูดสั้นๆน,นะไม่ใช่ว่า เป็นผู้ที่ไปปราบฆ่าศึกได้ฆ่าคนตายนับเป็นพันเป็นหมื่นไปอย่างนี้จึงถือว่าเป็นผู้ประเสริฐในพระพุทธศาสนาไม่ยกย่องเช่นนั้นเพราะว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอันนั้น ใครจะทำก็เป็นเรื่องของใครของมันไปแต่การมาปราบกิเลสให้ราบคาบออกจากกิตใจนี่อันนี้นะว่าเป็นชัยชนะอันประเสริฐจริงๆเพราะว่าเมื่อละกกิเลสขาดจากสันดานได้แล้วมันไม่กลับคืนมารบกวนจิตอีกต่อไป ส่วนการชนะค่าศึกภายนอกนั้นเมื่อชนะไปแล้วมันก็ยังไม่แล้วสักหน่อยมันก็ก่อตัวกันขึ้นมามันย้อนมารบก,กวนอีกอยู่อย่างนั้นแหละดังนั้นจึงชื่อว่าเป็นชัยชนะอันไม่ประเสริฐไม่เด็ดขาดชัยชนะภายนอกนั่นนะ ในทางพระพุทธศาสนาก็องค์เจ้าทรงมุ่งสอนให้คนเราเอาชนะข่าศึกคือกิเลสอันมันมีอยู่ในหัวใจอันนี้ให้เบาบางไปให้หมดไปสิ้นไปเพราะข่าศึกภายในเนี่ยมันมีอิทธิพลสามารถทำทุกข์ให้แก่บุคคลไป ในพบในชาติต่อต่อไปไม่มีสิ้นสุดส่วนข้าศึกภายนอกนั้นมันก็เพียงแต่ว่าทำลายล้างผลานชีวิตกันลงได้ชาติเดียวเท่านี้เลยแล้วมันก็แล้วไปแต่ส่วนกิเลสตัณหานี่มันติดสอยห้อยตามไปอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อบุคคลไม่ละมันมันก็ติดตามอำนวยความทุกข์ให้ไปอยู่นั้นทุกข์ชาติทุกข์พบไปถ้าบุคคลใดไม่ตื่นตัวไม่เห็นโทษของกิเลสนี่ตราบใดกิเลสนี่มันก็ติดตามอำนวยความทุกข์ให้ไปอยู่อย่างนั้นแหละจะเป็น ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ก็ไปอยู่อย่างนั้นเลยเหมือนอย่างคนเราเกิดมาในปัจจุบันนี่แหละกิเลสตัณหาที่สะสมไว้แต่อดีตชาติต้นอา้าวมันก็ติดตามมาเป็นกระสายมาอยู่ยงั้นไลเพอเกิดมาในโลกนี้แล้วก็ มาสร้างกิเลสเพิ่มเติมเข้าไปอีกกับของเก่านั้นให้มันหนาแน่นขึ้นไปนี่แหละคนเรามันพ้นทุกข์ไปไม่ได้เพราะเหตุนี้เพิ่งเข้าใจก็ไม่คิดที่จะตัดรอนกิเลสออกจากหัวใจเลยคนส่วนมากนะคนไม่ทำความเพียรน,นี้อกันว่าผู้ครองเรือนอย่างนี้ก็อ้างว่า ตนมีกิจธุระการงานมากไม่มีเวลาที่จะได้ไหวพระนั่งสมาธิภาวนาอะไรเลยอย่างนี้นะอ้างแต่ว่ามีธุระมากเน็ดเดอยเมื่อยลทาทำไม่ไวอทีนี้เมื่อเวลาไปฟ้อนนำขับร้องดีสีตีเป่าอ่าไปเข้าในคลับ อะไรโมน,นี้พกคว่าไม่เหน็ดเหนื่อยเลยอะขยันดีแข็งแรงดีไปเต้นรำเต้นดิสโกอะไรสมัยใหม่เขาโมนั้นไปดื่มเหล้าเมาสุราตลกเทหาสารพัดหมูนี้ไม่ถือว่าเป็นการเหน็ดการเหนื่อยเมือ่อยล้ามนุษย์เราอ่ะมันตกเป็นทาสของกิเลสเป็นอยางนงเนี่ย อทีว่าจะมาไว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาอย่างนี้นี่ไม่ไหวแล้วอ้างโน่นอ้างนี่ไปผู้นั้นก็จึงตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาตลอดไปเลยหมายความว่ายอมตนแล้วยอมตนเป็นทาสของกิเลสตัณหาไม่คิดที่จะกําจัดมันเลย เพราะว่าบุคคลจะไปกำจัดกิเลสตัณหาคมชั่วนี่ด้วยอำนาจแห่งเงินด้วยอำนาจด้วยอำนาจแห่งศัตราอาวุธมูนี่เนี่มันไม่มีทางที่จะไปกำจัดมันได้เลยหรือว่ากำจัดมันด้วยอำนาจเวทมนตรคนาถาแต่ตามโมนี่ก็ไม่มีทางนะต้องเข้าใจ มีแต่ทางเดียวเนี่ยทางไหวพระสูดต์นั่งสมาธิภาวนามเมื่อนั่งสมาธิภาวนาตั้งสติสำรวมจิตเข้าไปภายในไม่ให้จิตคิดส่งออกไปข้างนอกกิเลสอันใดมันอยู่ภายในใจแล้วมันก็ดิ้นเลยมันไม่ได้บังคับจิตให้คิดส่งสายไปตามความปรารถนาของของกิเลส กิเลสมันก็ดิ้นนะสู้กับจิตแล้วันนี้นะจิตถ้าไม่มีสติควบคุมไม่มีขันติความอดทนจริงจังก็สู้อำนาจกิเลสไม่ได้ก็ต้องถอยอนี่แหละการที่คนขี่คลานไว้พระนั่งสมาธิภาวนาก็เพราะมันสู้อำนาจกิเลสไม่ได้นั่นเอง มันไม่คิดจะสู้เอาเสียเลยพูง่ายๆยอมแพ้มันตั้งแต่ในมุ้งนู่นดังนั้นคนเรามันถึงเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายเศร้าโศกร้องให้พิไรลำพันไปในสงสารอันเนีย้ยไม่มีที่สิ้นที่จบลงได้ผู้ใดไม่คิดที่จะ ต่อสู้กับกิเลสไม่คิดที่จะขับไล่กิเลสออกจากกิตใจของตนเองแล้วมันก็ต้องได้รับทุกทนทรมานอยู่นั่นแหละได้พิจารณาดูให้ดีการทำความเพียรน,นี้ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากแต่มันก็ยากแต่ตอนต้น เมื่อเรากำลังสู้กับกิเลสอยู่นั่นแหละมันก็ยากลำบากกิงแต่เมื่อสู้กับกิเลสตัณหาได้ชัยชนะไปแล้วนั่นนะ่ะนั่นแหละบัดน,นี้ก็ได้ความสบายมากนี่มันแตกต่างกันกับบุคคลไปเอาชีวิตนี่ไปลงทุนแสดงความ เพลิดเพลินมัวเมาไปในความสนุกสนานในโลกอันนี้ผู้ใดแสดงความเพลิดเพลินมัวเมาม,มากเท่าไรก็ยิ่งห่างไกลาจากการกระทำความดีละความชั่วไปเท่านั้นชีวิตของผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นหมันทำความดีอะไรก็ไม่ได้ ทำความดีความเจริญให้แก่ตนเองและผู้อื่นก็ไม่ได้พระพุทเเจ้าตรัสว่าชีวิตเป็นหมันนะี่ไปอย่างนั้นแหละไม่สามารถจะทำกุศลคุณงามความดีให้งอกงามเจริญขึ้นในตนนี่คิดดูให้ดีก็เพราะว่าการเพิดเพลินไปเช่นนั้นน่ะมันไม่ได้บุญกุศลอะไรนี่มีแต่สะสมกิเลสความชั่วร้ ให้หนาแน่นขึ้นในจิตใจเท่านั้นเองนะมันเป็นอย่างนั้น <c oughs> <c oughs> ดังนั้นคำที่ว่าในหมู่มนุษย์มนุษย์ผู้ฝึกตนให้ดีนั่นแหละเป็นผู้ประเสริฐมันก็จะถูกต้องตามพระพุทธภาษตนี้แน่นอนนะผู้ใดไม่ฝึกตนมันก็ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา ก็เลื่อนลอยไปอย่างนั้นแหละผู้ตกตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตันหาอย่างมากมายแม้ไปคลองเรือนก็เป็นเรือนไม่ได้สร้างบ้านสร้างเรือนขึ้นก็ไม่ได้ก็เที่ยวอยู่ตามกระท่อมน้อยโกโลโกโศไปอย่างนั้นเลยไม่มีความสามารถนี่ไม่มีสติไม่มีปัญญาอะไรมันจะมีได้ยังไงแล้ว ปล่อยให้กิเลสตัณหาอาวิชชามันครอบงำจิตใจอยู่อย่างนั้นนะมันก็ไม่มีปัญญาจะไปหาทรัพย์กับคนอื่นเขาได้เลยจะมีแต่าหากินหาเช้าแล้วกินค่ำอย่างเขาว่านนั่นแหละหาค่ำแล้วกินเช้าไปวันวันไปเท่านั้นเองคนไม่มีปัญญาคนไม่มีบุญไม่ได้ฝึกฝนอบรมตนมา เกิดมาชาติใดจนได้เกิดมาเป็นคนในโลกนี้แล้วชาติใดก็ไม่คิดที่จะละกิเลสตัณหาไม่คิดที่จะทำบุญกุศลขุนงามความดีให้เกิดขึ้นในตนอย่างนี้นะเกิดมาชาติใดก็จะต้องมาตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอยู่อย่างนั้นแหละเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึางตรัสว่า เป็นผู้ไม่ประเสริฐนั่นแหละใครไม่ฝึกตนนะประเสริฐไม่ได้จริงๆอย่างช้างม้าวัวควายมูนั้นน่ะที่เกิดร่วมโลกกันอยู่เนี่ยมันไม่ได้ฝึกตนอย่างมนุษย์เรามันก็ไม่มีปัญญาอะไรเลยมีแต่เป็นทรัพยากรของมนุษย์มนุษย์ฝึกให้ คลาดนาไถนาลากล้อลากเกวียนก็เป็นแต่แค่นั้นแหละอย่างอื่นไม่เป็นไรเนือลากส่งอกช้างหัวนั่นนะมันมีกำลังมากเขาว่าเอาไปใช้ลากส่งแสนทุกแสนยากแสนลำบาก ไอ้คนเรานี่เมื่อไม่ฝึกตนให้เจริญด้วยบุญด้วยกุศลแล้วก็อย่าไปเข้าใจว่าตนจะไม่ได้ไปเกิดเป็นสัตว์นะอย่าชาล่าใจมันอาจไปเกิดเป็นสัตว์ชาติใดชาติหนึ่งก็ได้ในเมื่อตนประมาทไม่สามารถรักษาบุญกุศลคุณงามความดีไว้ได้ บางคนทำบุญกุศลความดีมาแล้วก็รักษาบุญกุศลไว้ไม่ได้อย่างนี้ก็มีอยู่ทมไปมเบื้องต้นขะมักขะเมน่นทำบุญกุศลความดีจริงๆแต่คั้นเมื่อไปตอนลกลางหรือตอนปลายของชีวิตเกิดความประมาทขึ้นเสียไม่ทำบุญกุศลความดี บางคนเนี่ยเมื่ออายุมากเข้ามาแล้วห้าสิบหกสิบไปแล้วเกิดเมียตายหรือผัวาตายลงไปอย่างนี้เนี่ยถ้าผู้ชายยังไปแสวงหาเมียใหม่อยู่ยังไปเพลิดเพลินในกรรมคุณอยู่อย่างนั้นแหละ ไปจนหมดอายุสังขารนู้นนะฝ่ายผู้หญิงบางคนก็เหมือนกันนะยังไปสแสวงหาผัวอยู่เลยไม่มีโอกาสที่จะได้สั่งสมบุญกุศลทำคุณงามความดีอะไรเลยไปตกเป็นทาสของราคะตัณหาอยู่อย่างนั้นไปนี่แหละพูดถึง ความหลงความเมาของคนเรานะ่ะเมาหลงไปในสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนของไม่เที่ยงจริงๆอันโลกสนิวาตอันนี้รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่งางๆหมดนี้นะมันมันเที่ยงมาแต่ไหนแล่ะฮะนี่ลองคิดดูแต่มันไม่คิดกันเมื่อไม่คิดแล้วมันก็ไม่เห็น โดยแจมแจ้งเมื่อมันไม่เห็นโดยแจมแจ้งมันก็ไม่เบือ่อไม่นายแต่อย่างนั้นทุกคนก็อาจจะรู้อยู่ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงแต่หากไม่น้องเข้าไปคิดพิจารณาจริงจังนะ่ยมันก็ไม่เห็นโทษแห่งความไม่เที่ยงนั่นแหละถ้าน้อมเข้าไปเพ่งพิจารณาดูเพียงแต่เห็นความไม่เที่ยงของร่างกายนี่ มันก็น่าเบื่ออยู่แล้วเพราะว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนั่นแหละมันก็จึงได้ทนุถนอมรักษาดูแลก็ะคบประงมอยู่อย่างนั้นต้องอาบน้ำต้องชำระเหงื่อใครอยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวันก็จึงไม่ทรงกลิ่น ไปแตะก,กับจมูกคู่อื่นเอา้าผู้มีโรคภัยเบียดเบียนร,ร่างกายก็ต้องหาอยู่หายามารับประทานอยู่งั้นหลยบางคนรับประทานยายังไงมันก็ไม่บรรเทาให้แล้วนอกจากนั้นก็ไปแสวงหาเข้าของเงินทอง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินกลัวจะได้เงินทองแก่ได้อาหารมาหลเลี้ยงอัตภาพร่างกายอันนี้มันแสนยากแสนลำบากจริงๆนี่พระพุทธเจ้ายัางตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ก็เมื่อร่างกายนี้มันไม่เที่ยงแล้วมันก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากอยู่อย่างนั้นแหละต้องหามาเลี้ยงตัวเองนะอืม จึงค่อยประทังอยู่ได้ชีวิตนี้นะถ้าไม่มีปัจจัยทั้งสี่นั้นมาหล่อเลี้ยงร่างกายนี้ก็สำรุดสุดโทมไปแตกดับไปแล้วไม่เป็นอยู่มาได้ถึงป่านนี้แล้วแต่คนทั้งหลายนไม่คิดไม่ได้พิจารณาให้เห็นเหตุเห็นผลเรื่องนี้โดยเจ่มแจ้ง จึงไม่เบื่อไม่น่ายความเป็นอยู่อันนี้นะมันแสนทุกข์แสนยากแสนลำบากอยู่พันนี้มันก็ยังอดอทนสู้ความลำบากอยู่นี้แหละผู้มีปัญญาเมื่อท่านพิจารณาเห็นร่างกายอันเป็นที่อาศัยของดวงกิเ่ยเป็นของไม่เที่ยงไม่ย่งยืนมันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากอย่างนี้แล้วก็รีบสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไป รีบพยายามละกิเลสเข้าไปพร้อมกันกับสร้างบุญกุศลรีบสแสวงหาขวนขวายให้ทานไปเพื่อให้กำลังบุญอันเกิดจากทานนี้มาถัดจัดขับไล่ความโลภค,ความตนีอะไรออกจากกิจใจไปรีบพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์มีสติสัมปชัญญะสำรวมกายวาจา ไปตลอดเวลาไม่ให้ผิดพลาดจากศีลไม่ให้ล่วงศีลไปเพียรพยายามไว้พระนั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธเข้าไปเอาคุณพระพุทธเจ้ามาผูก,กจิตใจไว้ไม่ให้มันคิดฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปทางอืน่น พุโทโธก็อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละไม่อยู่ที่อื่นเมื่อทำได้อย่างนี้ไม่ท้อไม่ถอยใจมันก็รวมลงได้นั่นแหละเมื่อใจมันรวมลงแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาอย่าไปสงบใจอยู่เฉย เมื่อรู้ว่าใจของตนตั้งมั่นลงด้วยดีแล้วมันไม่ฟุ่งซ่านไปทางไหนแล้วนี่ก็หัดคิดหัดพิจารณาการพิจารณาก็พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของร่างกายนี่แหละพิจารณาให้เห็นความทุกข์ของร่างกายอย่างพิสดารออกไปพิจารณาเห็นความเป็นอนัตตาของร่างกายอันนี้ ทำไหมมันจึงเป็นอนัตตาเหตุที่มันเป็นอนัตตาก็เพราะว่ามันบังคับไม่ได้นั่นเองมันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดเพราะพระพุทธเจ้าจึงสอนให้รู้ว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะถอนความยึดความถือ ขันห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนออกไปนั่นนี่ไม่ยึดไม่ถือเอาขันทั้งห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนต่อไปอีกสอนใจให้ปรงให้วางมันอยู่อย่างนั้นก็เมื่อรู้ว่าไม่ใช่ของเราแล้วแต่ก่อนมันไม่รู้ก็จึงได้ยึดถือขันห้านี่เป็นที่อยู่ที่อาศัยทำดีบ้างทำชั่วบ้าง กรรมดีกรรมชั่วนั่นแหละก็ติดตามมาตกแต่งตกแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้ถ้ากรรมดีมากบุญกุศลมากก็ตกแต่งให้ดีหน่อยถ้าบาปมากกว่าบุญอา่าวบาปก็มาตกแต่งร่างกายนี้ให้ไม่สมบูรณ์แล้วเป็นคนบกพร่องอย่างที่เราเห็นกันมาดาาด,ดื่นหมูนนั่นนะนี่แหละอำนาจแห่งตัณหานะ่ะ มันทำให้คนเราทำดีบ้างทำชั่วบ้างไปอย่างนั้นนะอำนาจแห่งอุปทา,านความยึดมั่นถือมั่นนะดังนั้นนะเมื่อผู้ใดมาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วรู้ว่าบาปเป็นเสนียดจันไรต่อชีวิตแล้วก็เพียรละบาปนั้นออกไป ภาวนาโซนใจให้เบื่อให้นายต่อบาปต่อโทษเหล่านั้นเมื่อละบาปได้แล้วเอาพิจารณาเพียรพยายามละขันห้าอันนี้บ่งขันห้าวางขันห้าอันนี้ลงอย่าไปถือว่าเป็นเราเป็นของของเรานั่นการการละอุปทานนั้นละเป็นขั้นขั้นมาอย่างนั้นถ้าละบาปยังไม่ได้ โอ้จะมาละขันห้ารงขันห้าวางขันห้านี่ไม่ไม่ได้ดอกไม่ได้อันนั้นมันต้องละบาปมาสัากก่อนเพราะบาปนั่นมันเป็นกิเลสชั้นหนาเมื่อมันหนาแล้วอย่างนี้มันก็มาครอบงามจิตนี้ไว้จิตนี้ก็อ่อนแอไม่มีกำลังที่จะมาละมาปล่อยวางขันห้านี่ได้ อมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะดังนั้นมันต้องลากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นความพอใจในบาปอากุศลต่างๆมาเสียก่อนแล้วเพราะนั้นก็จึงมาทำใจให้สงบระงับอย่างที่ว่านั้นเนะี่ยก็จึงใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปให้มันเห็นโทษแทง ความยึดความถือในขันห้านี่ว่ามันเป็นทุกข์ทนทรมานอย่างไรอย่างที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละการที่ใจมันยึดถือขันห้ามันจึงได้มาอาศัยขันห้านี้อยู่เมื่ออาศัยขันห้านี้แล้วเป็นอยู่เป็นอย่างไรบานีมันเป็นทุกข์หรือมันเป็นสุขมากกว่าทุกข์นี่ก็ต้องบวกลบคูณหารกันดู แน่แหละมันต้องเป็นทุกข์มากกว่าสุขแน่นอนดังนั้นให้พากันพยายามละอุปาทานอันนี้ออกไปด้วยอำนาจแห่งปัญญาแล้วเราก็จะได้พ้นทุกข์ไปโดยลำดับลำดับดังกล่าวมา